หวัดดีครับหวัดดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมหนุ่มน้อยพาเพลิน ช่วงบ่ายๆวันนี้ พามาชมผักสวนครัวรั้วกินได้ มาชมกันแล้วครับวันนี้การปลูกอีก รูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าวงล้อพอเพียง อีกแบบหนึ่งแล้วครับ ทำไม่ยากทำให้หายสบายสบาย สไตล์คนบ้านเรา ครับ ได้โลรถยนต์ยางรถยนต์มา แควกว่า หมายถึงว่า ปาดแคมล้อ ออกสักข้างหนึ่ง นะครับปาดออกเสียข้างหนึ่ง <coughs> ข้างหนึ่งเว้นครับ แล้วก็ตั้ง ลงบนพื้นดินเลยครับ เอาด้านที่เปิดออก เปิดแกมล้อออก ตั้งบนดิน แล้วก็ ใส่ดินให้ครับ ดินทำเองผสมเอง เลยครับนี่มีเกลือยาวสองต้น กับกินกันไม่วาดไม่ไหวครับ กันปลูกกินในครัวเรือน นี่โลนี่ ปลูกโลโก ตามตา ออกดอกออกผลขึ้นมาแล้ว โลตัดไป ดีปรีดีปรี ลูกเป็ดกับลูกเป็ด โลนี้ ตอนนี้ปลูกมาปีว่าแล้วครับ กินกันมาปีว่าแล้วนะครับ เล่ครับเล่ อีก โลตัดไป ปลูกตัวฟักยาว ให้ตัดเล่กันครับ เป็นตั้งแต่ ปืนดิน ขึ้นมาถึงปลายคางเลยครับ ควักตัวยาว เลยครับ ตรงนี้1 โล2 โล 3 โล4 โลติดกัน โลนี้ใส่บวบ ขึ้นมาครับ ตัดเลยครับ บวบก็เริ่ม ออกลูกเลยแล้วครับ เล่เลยครับเล่เลย ควักลงสูงสิ่งเม็ดครับ นี่ถ่ายช่วงบ่ายๆ อากาศเปรี้ยงๆ นี่ได้ร่มเงาชายคานิดนึง จริงๆ แล้วท่านแลนะครับ แดดเปรี้ยงๆ เลย รอแบบนี้รดน้ำทีหนึ่ง มันก็อยู่ได้หลายวันนะครับ 3-4 วัน 5 วัน ช่วงแล้ง ถ่ายสดครับ ของผมไม่ได้ปัดหน้าทาแป้ง ถ่ายสดๆ พากย์เสียงสดๆ ของจริงครับ ทำจริงปลูกจริง ไม่มีสลิง ไม่มีตัวช่วยครับ ทำให้ แนะนำให้ ปลูกให้ ผู้ดูแลเป็นหน้าที่ของแม่บ้าน ท่านแลนะครับ แล้งๆ ปลูกกันไม่ใช่นานเท่าใดทีนี่ครับ ถัดมาครับ มาแลหล่าวครับ ลูกเต็มต้นแล้วหล่าวครับ ลูกแป๊ดปลูกในโคม ลูกโคมไหมครับ ไม่ต้องเจาะท้ายลูกโคม เจาะกลางโคมพอสักรูหนึ่ง เจาะประมาณสักรูสองรูด้านข้างนะครับ อย่าไปเจาะช่วงท้าย อยู่กลางๆ โคมของด้านข้าง เจาะรู รดน้ำที ช่วงล่างมันเป็นแก้มลิง พอได้เก็บน้ำไว้ ถ้าเหมือนเราปลูกลงดินโดยตรง ปลูกน้ำปั๊บ ดินมันจะดูดน้ำไปเสียส่วนครึ่งหนึ่ง แต่นี่รดปั๊บ มันจะเก็บไว้เลี้ยงตัวเองได้หลายวันเลยครับ นี่ปลูกใส่โคม วัสดุหาง่ายๆ มีไรปลูกใส่นั้นครับ แต่แลที นี่ขนาดแล้งๆ นี่ครับ น้ำได้รดมั่งไม่รดมั่ง แต่แลที ยังเขียวสดใส นี่จะเป็นช่วงหน้าฝนท่านกิแล เขียวกระหึ่มเลยแล้วครับ ลูกแน่นเปียบ นี่ปลูกใส่โคม ไคร้หอม ไคร้หอม ตะไคร้หอม ครับ แล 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 แลเลยพี่น้อง ยังได้กินยาวกันทั่ว บวบพอเริ่มออกลูก ครับ ปลูกปนๆ กันไปนี่ครับ ชอบ ช่วยกดไลค์ ช่วยแชร์ ช่วยติดตามครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน ค่อยพบกันแล้วคลิปหน้า ก็สวัสดีครับผม อย่าลืม อย่าลืม ไลค์ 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 ติดตามให้กันครับพี่น้อง